อ่ะ
วิดีโอเหรอ
เออ
Again again อีกครั้งนะคะ ดูปากน้องหนันนะคะ
ว่า
จี โอ สองแปด จี โอ สองแปดรักทุกคน รักทุกคนนะนี่เอ็ดดี้
แทนไปต่อเลยค่ะ
ชวาวุฒิบาส กิตติ รักทุกคนวิวไก่ต้มไก่ ติ๊ก
ติ๊กรักทุกคนเหมือนกัน
ติ๊กนะคะช่วงเขาจะแบบว่าเขาจะอยู่รายการนี้นะคะรายการอะไรวะที่มันมอบนาฬิกา อะไรนะรายการรายการอะไรวะ
เคยดูไหมเนี่ย
รายการอะไรนะคะที่มอบนาฬิกา ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้รายการอะไรวะ
อ๋อ รายการ
รายการอะไรอ่ะ
รายการที่มันตามหาคนน่ะ
จะตามล่าหา
ตามหาคนน่ะรายการอะไรนะ
ไม่รู้อ่ะ
รายการอะไรนะ
คิดไม่ออก
มันนานจัดอ่ะ
อ๋อรายการอะไรนะ
นี้ที่รอคอย
โอ้ยวันนี้ที่รอคอย
เอาแล้ว
นี่นะคะ
เออเออวัน
นี่นะคะ
เกิดไม่ทันว่ะ
ติ๊กติ๊กนะคะก็เป็นพิธีกรรายการวันนี้ที่รอคอยนะคะ
เอาถึงฉันยังอ่ะ
เขาเขาจะตามหาทุกคนที่หายไปจากสองแปดนะคะ นี่หญิงนะนี่อาจจะเป็นไม่ใช่หญิงนะอาจจะเป็นแม่หญิงนะคะ นี่เธอเธอน่ารักมากเพราะว่าเอารองเท้ามาฝากทุกคนแต่แบบว่า
เอาไปไปไป
แต่ละเพื่อนเพื่อนคนอื่นไม่ทันนะคะน้องหนันเล่นคนเดียวค่ะสี่คู่ค่ะสี่คู่
อ่ะต่อไปต่อไปต่อไป
นี่ครับปุกกี้แข็งแรงแล้วนะคะเพราะว่าฉีดยาทุกวัน ฉีดยาบำรุง แป๋วแป๋วนะคะดื่มเหล้าไม่ได้แล้วนะคะแต่ก็ยังมานะคะวันนี้เนี่ยเป็นเจ้าของร้านนะคะเพราะว่าใส่เสื้อลายเดียวกับเด็กเสิร์ฟ เสื้อลายเดียวกับเด็กเสิร์ฟเลยนะคะ นี่นะคะบอยก่อนใจทุกคน Fit and Firm ทริปหน้าเราจะไปบ้านบอยนะคะไปฉีกทุเรียนกันนะคะรักทุกคนโอเคบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย
โอเค
ถ้ายูทูบเลยใช่ไหมเนี่ย